สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะที่เราได้มาบุกอาณาจักรของแอดชัยกับสาวมนนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็กำลัง ตื่นตะลึงนะครับกับอาณาจักรของพี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี ลุงป้านะฮะ โอ้โหทำไมถึงนะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะฮะ ของพี่ชัยว่าใหญ่แล้วนะมาเจอของพี่ยูโรนั้นนะฮะ super big เลยนะครับ นี่นะฮะสระน้ำนะฮะขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็มีการปลูก นะต้นไม้นะหลากหลายนะไว้รอบๆนะฮะ โอ้นี่ไง นะต้นขี้เหล็กนะฮะโอ้มะพร้าวนะครับผม นะขิงข่าตะไคร้ต้นไผ่นู่นนะฮะคุณผู้ชมสะเดาก็มีเนาะนะครับ นู่นนะต้นมะขามต้นมะม่วงนะครับ นะถัดไปก็จะไปเห็นเป็น เป็นสวนมะม่วงกับสวนกล้วยเลยเนาะนะอยู่ตรงนู้นนะครับผม อ้าวมีสระนะฮะมีสระอีกสระหนึ่งอยู่ตรงนู้นเนาะนะเอ้ยสองสระเลยเหรอ ขนาบข้างนะนะครับ แล้วก็นู่นนะบ้านของพี่ยูโรนะฮะหลังสีฟ้านะครับผม นะคือเป็นครั้งแรกนะที่พี่เสือได้มานะนะครับ ก็เลยตื่นตะลึงนะเซอร์ไพรส์สุดๆเลย นะตรงนี้ก็เป็นที่ของพี่ลอมนะก็ประมาณสิบไร่เนาะ
โอ้โหสิบไร่
ฮะ
ถ้าสิบไร่เนื้อที่เท่านี้ไม่มีใครซื้อ
<laughs> เท่าไหร่ครับ
หนึ่งงาน
หนึ่งงานก็คือสี่ร้อยตารางวา
ใช่
เอ้ยพูดผิด
หนึ่งร้อยตารางวาสี่ร้อยตารางวาคือหนึ่งไร่
ร้อยตารางวา นะฮะ หนึ่งร้อยตารางวาหรือสี่ร้อยตารางเมตรนะฮะก็เท่ากับที่ที่ทางพี่เหน่งเขามีการจัดสรรเนาะ
เออประมาณ
นะเท่ากันเลยนะนะครับแต่ว่าของพี่รอมจะดีตรงที่นะมันมันยาวมันลึกเข้าไปข้างใน
ไม่ไม่ปกติถ้าเกิดเป็นไปได้นะเวลาคนซื้อที่ดินเนี่ย
หืม ครับ
เขาต้องการหน้ากว้าง
อ้าวเหรอ
ใช่ถ้าหน้ากว้างเนี่ยมันสามารถถ้าหน้ากว้างนะหน้ากว้างคือตรงติดถนนเนี่ยมันก็สามารถทำอะไรได้เยอะ
อ่า อ่าอ่า อ่าถ้าสมมติเป็นที่ติดถนนที่ติดถนนเนาะนะฮะ
ส่วนมากเขาจะซื้อที่ติดถนน แต่คราวเนี้ยพอมามันมันได้เท่านี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
มันก็ต้องยาวลึกไปโน่นอีกมันก็จะเป็น นั่น
ครับอันนี้
แต่นี่ก็ยังดี
อันนี้เป็นความชอบของเสือพาไป
อืม
นะเราชอบที่แบบนี้นะฮะ
อืม
นะชอบที่ที่แบบไม่ต้องหน้ากว้างนะแต่ให้ให้มันยาวลึกเข้าไปเพราะเราเป็นคนรักสันโดษชอบความเป็นส่วนตัวนะฮะเราไม่อยากอยู่
ใช่ใช่ ใช่ แต่อันนี้ก็ไม่แคบเท่าไหร่ก็กว้างพอได้อันเนี้ย
นะหน้ากว้างนะครับ โอเคแล้วนะประมาณสักสิบเมตร
สิบสิบเอ็ด
สิบสอง
อ่าสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองอะไรประมาณนี้แหละ
เออนะพี่เสือเดาถูกนะประมาณนี้นะฮะสิบเอ็ดสิบสองเมตรเนาะหน้ากว้างเนาะนะฮะ
แล้วก็ลึกไปประมาณสามสิบ อืม
แล้วมันก็จะลึกมาข้างในนะเราก็จะปลูกบ้านทำสวนนะฮะอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะฮะ สระสระส่วนตัว
ปลูกพืชผักสวนครัวเขาไม่มีสระหรอก
เอ้าสระว่ายน้ำไง
โอ้โหขนาดนั้นลงไปแล้วไปหนีแล้วไปแล้วแล้วเสือไป
เหมือนพูลวิลล่าน่ะ เหมือนพูลวิลล่าไงทำได้พูลวิลล่าเล็กๆอื
โอ้ย มันพูดได้แต่มันทำไม่ได้หรอกมันมันไม่ได้ว่าจะทำได้เลยนะ
ม <laughs> เมื่อกี้
ทุกอย่างมันต้องมีงบ
นะเมื่อกี้เนี่ยลุงช่างเนี่ยนะเขาก็โดดเลยนะคุณผู้ชมนะ
ลุงบอกไม่กล้าเดินสะพาน
นะไม่ไว้ใจสะพานแอดชัยนะครับ
กลัวลุงเขาก็แซวไปนะมันแน่นนะ
แล้วมีปลาเยอะไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่น้ำมันแห้งอยู่เนี่ย
อ่ะไปไปคุณผู้ชมนะไปต่อไปต่อ เขาจะไปไหนต่อ
อะไร อันนี้ทำไม่ถูกเข้าใจเปล่า อันนี้ทำไม่ถูกรู้เปล่าว่าคอกแป้งล่ำมันทำไม่ถูกเข้าใจไหม
อ่ะตอนนี้เราก็เดินกลับมานะที่ นะบ้านของแอดชัยสาวมนแล้วนะฮะ
ยังไม่รู้ตัวเหรอทำผิดเนี่ย
ผิดจังไรครับ
อ้าวคอกแป้งล่ำไหนที่ตากขี้อยู่ตรงไหนพี่หมักไว้อย่างนั้นมันก็
บอ
มันก็อยู่ไม่ได้แหละ
นู่นผมเอาไปกองไว้นู่น
อ๋อขยันตักเอาบ่
ตักตักเอาไปกองไว้นู่น
ทำคอกแป้งล่ำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถ้าพี่จะให้อาหารไอ้ตัวที่ให้อาหารไม่ต้องมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เนี่ยเวลามันยื่นหน้ามาให้มันกิน ข้างหลังพี่ต้องปล่อยโล่งแล้วกวาดขี้มันออกไปมันตากแดด
ผมเอาไปผมผมเขียนไปไว้นู่นตากขี้มันนู่น
เห็นอะไรก็เจ้ากวาดออกอยู่เมื่อวานนี่
ก็นั่นแหละเอาไปกองไว้นู่น
เนี่ยมันเป็นช้ำอย่างเงี้ยมันก็เป็นเชื้อโรคเชื้อราดิ
เอาแล้วครับพี่น้อง
อันนี้มันเพิ่งจะเป็นเมื่อเช้า
โอ้ย
ก็มันฉี่ใส่
จะไปมุงหลังคงหลังคาอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้โม ก็เออเขาว่ามันว่าฝนตกมามันจะเปียก
เนี่ยก็พูดอยู่เนี่ยก็บอกอยู่เนี่ย
ก็มันจะเปียก
หัดฟังบ้างเวลาบอกนะ
เอาแล้วแอดใจ
มันจะเปียก
จะเถียงไปไหนเนี่ย
ก็มึงไม่ให้มันเปียกนะ
ไอ้ต้นทุเรียนต้นไหนแป้งล่ำมันชนต้นนี้เปล่า
นี่ครับต้นนี้
ต้นนี้
ต้นไหน
นี่
โอ้ยไม่รอดรุ่นนี้น่ะ
รอด
ถ้ารอดแปลเงินก็ค่อยเลยร้อยหนึ่งถ้ารอดอ่ะ
โอ้ยร้อยหนึ่ง
โอ้ย หนึ่งสองสี่หกเจ็ดโอ้พอดีครับมีหลักฐาน
เอา ก็ให้ร้อยหนึ่งยังไม่เอาเลยดู
ไม่ ลุงจ่ายให้ร้อยเดียว
แตกไหมเนี่ย
มันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
เอ้ย
แตกอยู่
เดี๋ยวไปดูหลังคอกวัวเป็นยังไง
ทำคอกแป้งล่ำต้องทำอย่างนี้ทำออกมานี่
เอ๊ะแป้งร่างจะดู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 
ไอ้คอกอาหารนี่มันกินอาหาร
อ๋อ นี่ไง ตามหลักแล้วเนี่ยที่เราเคยไปเห็นคอกวัวเนาะตอนที่เราไปเก็บขี้วัว นะที่ที่ฟาร์มเนาะนะ
มันต้องไอ้
ข้างหลังเขาจะเปิดนะคุณผู้ชม
ที่ทำบ่อมาไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันกินนะมันกินตรงนี้กินแล้วที่ใส่แล้วก็กวาดออกไปตากแดด
นะ คือตรงนี้น่าจะเป็นรั้ว <laughs> อันนี้พี่เสือก็ไม่ได้มีความรู้นะพูดไปอย่างนั้นแหละนะฮะแต่เอาประสบการณ์ที่เคยเห็นมา
นี่แหละ ก็เลยย้ายตอนที่เอ็มมันลงมาก็เลยย้ายตรงนี้เข้าไปไว้ข้างใน
ข้างหลังมันจะเป็นรั้วที่สามารถเปิดออกปิด
ต้องเอาไว้ตรงนี้ให้มันกินตรงนี้
พอมันกิน
ปิดเปิดออกได้เนาะนะฮะ
ฟางมันหล่นตรงเนี้ยเต็มเลย
แล้วก็ให้ขี้มันมาอยู่แถวๆนี้ก็ได้เนาะนะครับ
อ่าไม่เป็นไร จะตากแดดอะไรปล่อยไปมันเป็นปุ๋ย
อืม
ผมก็เลยเอาเข้าไปไว้ข้างใน
แต่ไอ้ขี้ไอ้ขี้กับน้ำเยี่ยวต้องกวาดต้องหาทางระบายไปนู่น
โอ้โหต้นน้อยนา ทำไมต้นน้อยนาเยอะจังเนี่ย
แล้วไปทำกำแพงกันไว้ทำไมอ่ะกันไว้ทำอะไร
กันก็กลางคืนครับแมลงมันมาเยอะ
ตั้งแต่ค่อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาค่อยไม่เคยทำหมูมุ้งอย่างนี้ให้วัวควายดูอยู่สักทีมันก็อยู่ของมันเองอ่ะ
ลุง แป้งล่ำมันเป็นพิเศษไง
พิเศษบัวพิเศษ
ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดานะ
โอ้ยมันเกินไปมั้ง
มันเป็นลูกเขาแบบครึ่งๆเลยนะ
<laughs>
ก็ทำไว้ที่บอกว่าให้ทำกันแมลงกันยุงกันอะไร
อันนี้เขาเรียกว่ากินทั้งกินทั้งขี้หมอกหมักหมมอยู่นี่ดูนะขี้โคงขี้โคลน
อันนี้มัน
อยู่ได้ไงแป้งล่ำ
มันจีแล้วก็ตักออก
เนี่ยเวลาบอกไม่ฟัง
นั่นนี่
น่ะแป้งล่ำพยักหน้าเห็นด้วยกับลุงแล้วน่ะ
ถูกไหม
เยอะ
ก็ทำหมักหมมว่านี้เป็นค่อยค่อยก็ไม่อยู่นี่นะ
สะอาดครับเนี่ยมันเพิ่งดึงออกมาเสียงาน
อันนี้เขาเรียกว่าพ่อแม่ทำลายหนูเนี่ยนี่ไง
อุ้ย
เห็นไหมน่ะแป้งล่ำเห็นด้วยเลยน่ะ
ใช่ใช่ใช่ทำลายหนูยังดีไม่ใช่แป้งเราเลย
อย่างเงี้ยต้องเอาเกลือให้เขามากินเขากินเกลือพวกเขาจะเขาจะอยู่ได้
นั่นครับห้อยอยู่นั่นครับมันเลียอยู่
เจ้าต้องใส่มือเจ้าให้เขากิน
มันเลียเป็นอยู่
อ้ว
จริงๆมันเลียกินครับ
บอกให้สอนวัวสอนควายไปงั้นน่ะ
ก็มันกินเป็น
ไหนทำให้ดูหน่อยดิเอาเอาเกลือมาให้มันกินให้กินยังไง
ใส่เกลือก้อน
ต้องเอาใส่มือมาเอาเกลือมา
เกลืออะไรครับ
เกลือกินเกลือแกงแล้วนี่แหละ
เกลือแกง
อ้าวเกลืออะไรที่เนี่ยเอา
ผมเอาเกลือก้อน
เพราะว่าแกเคยเลี้ยงมา
เอาเกลือก้อนก้อน
โอ้ยเนาะแล้วก็บอกว่ารักแป้งล่ำ
<laughs> ลูกเขาเรียกลูกนะ
เดี๋ยวก็เรียกลูกลูก
ก็ลูก
จะไปชนกล้องพ่อนะลูกเดี๋ยวกล้องล้ม จะตีเลยไม่ทันขาดคำร่วงแล้ว
ไม่ใช่ใส่มือลุงอะทำให้ดูให้ลุงทำให้ดู
เออ
ลุงทำให้ดูหน่อย
วัวกับเกลือมันจะชอบอยู่แล้วกลัวไปอย่าไปกลัวมันหมดให้มันกินอ่ะ
อืม
เยอะเยอะ
เออเออเออ
มันไม่กิน
มากินลงมามันจะกินกับมือพ่อมันเลยเนี่ย
ไอ้ แปลงลำมาหาพ่อมันครับ
มันไม่กินน่ะนะเชื่อผมไหม
แปลงลำมาหาพ่อ
มันไม่เอาเลย
อ๋อเข้ามาหาพ่อเขา
อ่ะลองลองใส่มือพ่อดิลองใส่มือพ่อดิ
จริงๆไอ้คือผมก็ไม่กิน
ลองใส่มือพ่อดิลูกแปลงลำมาดิมันก็
เนี่ยมันไม่กิน
อ้าวเหรอ
กินแล้ว
เดี๋ยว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 
แต่ว่าเกลือแต่เขาบอกว่าให้ให้ยัดเข้าไปในปาก
อ๋อ
ให้มันรู้จักก่อน
อืม
ดู ป้ายมันก่อนเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้เล่นตัวนะ
ใช่
ป้ายแล้วเมื่อกี้ป้ายแล้ว
แปลงลำเล่นตัวได้นะ
แล้วมันจะรู้จัก
อืม
มันหนีเลยมันหนีเลย
เขาให้กินเพื่ออะไรนะเกลือ
มาเลยมา มามา
เกลือเกลือแกงเขา
ช่วยช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยอะไรช่วยอะไร
เหมือนบำรุงหรืออะไรเงี้ย
ให้มันกินอาหาร
อืม
เกลือช่วยมันกิน
อ๋อ
ต้องลุย
อาหารง่าย
บำรุง
มามามานี่มา เอาออกมุ้งเนี่ยนะเฮ้ยเอาออกเลยเสือ
ว้ายอย่าเพิ่งออกอย่า
เสือพี่รอมาออกเลยนี่
อย่าเลย
เล่น
มันทำยาก
เอาออกนี่
เดินเนี่ย
ทำยาก
เอา ไปเอาค้อนปอนเรามาทุบกำแพงหลังก่อน
โอ้ยมันทำยาก
เอาแล้ ว
ลีลา
แอดชัย
มาลื้อลื้อลื้อ
โอ้ยลุงเป้ไปลุยงานต่อไปลุงเป้จับเข้าไปลุยงานต่อ
มามาเจ็ด ค้อนเขาเตรียมมานะครับกลับมาถูกนะมามามา
มากวนโดยเฉพาะเลย
มานี่จะมาทุบของเขา โอ้โห
อ่านะก็นะเป็น
ไม่ออกนี่ออกนี่
ได้ครับ
คลิปที่สองนะฮะที่มาอาณาจักรแอดชัยนะฮะคุณผู้ชม
อ้าวพูดแค่นี้ขี้แตกเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนะฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังนะฮะแล้วก็ติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมนะ
ก็ให้เกลือกินก่อน
สวัสดีครับ